โอเคนะครับ ใช้เท้าเหยียบปึ๊บ ผมติดขาซ้ายช่วยนะครับ เพราะว่าจะลองดูว่ามันนิ่งไหมฮะมันเป็นยังไงบ้าง ครั้งแรกเลยนะ โอเค ลูกจะ ที่ผมเล็งไว้ลูกจะออกประมาณ 35 เมตรนี่ลูกออกขวาอยู่น่าจะประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงนัดนี้ดู ถ้ามันออกขวามันก็จะปรับกล้องตัว red dot ตัวนี้นะครับ ให้มันออกขวาหน่อย มันก็จะตรงกัน โอเค โอเคนะครับ ขวานิดๆปรับนิดๆปึ๊บ โอเคแก๊กหนึ่งนะครับ สำหรับปืนหนังสติ๊กระยะยิงระดับนี้ 35 เมตรนี่ก็ถือว่า <laughs> เอาไกลอยู่ครับคุณพี่นะฮะ แต่ว่าเราโกงหน่อยก็คือเราหาอุปกรณ์ช่วยเล็งนะฮะก็คือไอตัวกล้อง red dot นะครับ แล้วก็ติดขาทรายก็นิ่งขึ้นมาหน่อยนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ใส่ลูกไปครับ โอ้ ปึ๊บ นะครับ 4 นัด ถ้าใช้พุ่งอันนี้เราก็ใช้ลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กสัก8 มิลอย่างเงี้ยพุ่งดีมากพี่ เหยียบ โอ้โห 5 นัดนะฮะ ใส่ลูกฟึบ ใส่ลูกนะฮะแล้วก็เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงเป้าหมายต่างๆเราจะยิงเราก็ใช้เท้าเหยียบเอาก็จะดัง แบบนี้นะฮะ ระยะตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่ 35 เมตรนี่ก็ไอตัวเป็นหม้อเก่า นะครับ ลูกลงต่ำนิดๆผมก็จะปรับแก๊กนึงนะครับเท่านี้แหละ พอเรายิงสัก 35 เมตรเราจะไปยิงใกล้ๆนะครับเราต้องเล็งลงเพราะว่าลูกจะต้องข้ามหัวนะเพราะว่าปืนหนังสติ๊กเนี่ยระยะเนี่ยลูกมันจะโน้มลงนิดๆนะครับ แต่35 เมตรดูแล้วก็น่าจะเกือบคืบหนึ่ง อย่างเช่นเราจะยิงสัก 10 เมตรอย่างเงี้ยนะครับ นะเราก็ต้องเล็งลงต่ำๆหน่อย อย่างเงี้ยฮะแรงมากพี่ ตัวนี้ผมก็เล็งลงจากเป้านี้อยู่ประมาณสัก ครึ่งคืบ ใส่ลูกฟึบ ใส่ลูก ยิงระยะสัก ขึ้นไปอีก 40 เมตรนะครับตัวแดงๆสุดท้ายนะครับ ผมจะลองเล็งตรงดูเพราะว่าระดับนี้ก็น่าจะไม่ไกลกัน โอเค ก็อยู่ที่เราตั้งระดับพี่นะ เราควรจะดูก็คือระยะที่เรายิงโดยเฉลี่ยเราควรจะตั้งตัวกล้องเนี่ยให้มันตรงกับตัวลูกปืนนะครับ เสร็จแล้วเวลายิงจริงเนี่ยเราต้องไปดูอีกทีนึงว่าเราควรจะเล็งที่ไหนนะครับ นี่ใส่ลูกเข้าไป นะครับ แรกก็ต้องดูเรื่องขาไกนะมันคอหรือเปล่านะถ้าเกิดมันไม่แม่นนะครับตัวขากล้องต้องยึดให้มันแน่นเลยนะครับให้มั่นใจแล้วก็เอากาวลงเพิ่มไปเลยนะหยอดกาวติด มันดูว่ามันคลอนไหมตัวชุดรางอะไรต่างๆมันเคลื่อนไหมนะตัวยางมันเท่ากันไหมนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ใกล้มาก นะฮะ ก็โดนทุกนัดนะครับที่ยิงน่าจะประมาณ10 นัดได้มั้งไปยิงใกล้ๆยิงไกลๆอะไรต่างๆก็ถือว่าสนุกดีพี่นะฮะ เราควรจะหาอุปกรณ์ช่วยมันนะครับอุปกรณ์ช่วยเล็งหน่อยแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งอะไรต่างๆนะครับให้มัน ยิงได้ง่ายขึ้น ผมติดตั้งก็ให้มันแน่นหนาเลยจริงๆ จุดประสงค์ผมก็คือผมอยากรู้ว่ามันไอตัวหนังสติ๊กตัวส่งเนี่ยนะมันแม่นจริงว่าตัวรางระดับขนาดนี้อะไรต่างๆจะแม่นไหมนะถ้าเราตั้งกล้องตั้งอุปกรณ์ให้มันตรงเป๊ะนะครับแล้วก็อยู่ที่เราเล็งด้วยนะครับ ถือว่าโอเลยนะคุณพี่ นะครับ ถือว่าแม่นมากเลยตัวหนังสติ๊กถูกกฎหมายซะด้วย นะครับ โอ้ระดับนี้พี่ตามสายไฟต่างๆนะครับ ตัวกล้อง ใส่ลูกกันฮะ ตัวนี้ผมทำตึงมากขึ้นเพราะว่าผมเอาตัวขากล้องมาใส่ตัวนี้ตัวง่ามก็ลงมาไม่ถึงหน่อยนะก็จะตึงๆเอามือซ้ายช่วยนะฮะ ยิง ระดับ เอาขาซ้ายมาด้วย <laughs> พอดีเขามีเห็นเขาขายอยู่ไม่แพงนะ300 บาทผมก็เลยซื้อมาติดตั้งเอา นะครับ เห็นเขาวางเขาขายต่อก็เลยซื้อมา300ลองดูฮะ ตัวกล้องตัวนี้ผมไม่มีนะครับ กล้องก็เหมือนกับกล้อง red dot ทั่วๆไปพื้นที่หาซื้อเอาเลยครับอยู่ในเน็ตก็เริ่มต้นประมาณ300 บาท นี่ละติดกล้องนะฮะ ผมมีตัวปืนให้ วันนี้ก็ ว่างๆก็เลย ถ่ายสักหน่อยนะฮะ อันดับแรกก็เรื่องตัวปืนก่อนปืนก็ถือว่าแม่นนะครับคุณพี่ก็ไปหาอุปกรณ์ช่วยเล็งเอา เนี่ยฮะโดนทุกนัดเลยพูดถึงนะครับ เราก็ควรจะยิงไปเรื่อยๆยิงบ่อยๆแล้วก็ควรจะตั้งตัวกล้องให้มันตรงอะไรต่างๆนะ ให้มันตรงกันนะครับถ้ามันลงต่ำหน่อยนะฮะแล้วก็ ลูกปืนลงต่ำกว่าเป้าที่ระยะ35 เมตรที่ผมยิงผมก็จะตั้งตัวนี้นะครับ ลงไปหน่อยนึงแค่นี้นะครับมันต้องล็อก ก็ลงอยู่ประมาณสักนิ้วนึงเนี่ยมั้งที่ผมมองเห็นนะครับก็ตั้งลงไปนิดๆ นะครับดู เข้าตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ ลูกกระสุนตัว ไกปืนเนี่ยมันรับได้อยู่ประมาณ8มิล8มิลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึง16มิล เกิน16มิลเนี่ยไกมันอ้าไม่ได้ไกมันอ้าได้แค่นี้นะเกิน16มิลมันจะอ้าได้ประมาณ18มิลนะครับ เสร็จแล้ว ตัวผ้ารองเนี่ยข้างละประมาณมิลหนึ่งก็ โดยรวมแล้วก็คือได้แค่ลูก16มิล เหยียบนะครับ เดี๋ยวมันจะยิงไปเรื่อยๆนะยิงจนกว่ามันจะผิดนั่นแหละ นะครับ มีคนเคยบอกนะครับปืนหนังสติ๊กทำยังไงก็ยิงไม่ถูกนะ40 เมตรเนี่ยพี่ลองดูเอานะครับ ปืนมันดีนะฮะแต่ว่าเราต้องหาอุปกรณ์ช่วยนะครับ ช่วยตัวเราอย่างเช่นตัวขาซ้ายมันก็จะนิ่งมากขึ้นแม้ตัวขาตั้ง มีขายในเน็ตผมดูแล้วก็น่าจะประมาณ700นะถึงประมาณ1,000อันนี้ผมซื้อมือสองก็มา300นะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะฮะตัวกล้อง red dot กับทั่วไปกับตัวกล้องตัวนี้ผมซื้อในเน็ตประมาณ1,000กลางๆนะครับเป็นของใหม่ ก็เอา แล้วก็อยากให้ปืนเรายิงแม่นๆหน่อยแล้วก็ลองดูนะครับ กล้อง red dot ทั่วๆไปก็ถูกๆก็มีประมาณ300นะครับ เล็งอะไรต่างเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามัน ตัวนี้มันจะซูมเข้ามานิดๆผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องกล้องนะแต่ว่าก็ยิงไปคุยไปก็ตามภาษาบ้านเรานี่แหละพี่ ใส่ลูกฟึบนะครับ แต่โดยรวมก็คือเรื่องตัวปืนก่อนนะครับถ้าทำให้มันแม่นนะครับเสร็จแล้วเราไปหาอุปกรณ์ช่วยเล็ง นะครับเราไปหาอุปกรณ์ช่วยเล็งก็คือติดกล้องติดขาซ้ายช่วยนะครับแล้วก็ อันดับแรกก็ต้องตัวปืนถ้ามันแม่นจริงก็ค่อยหาอุปกรณ์ช่วยนะครับ เอาลูกออกก่อน ดึงมาเฟิบนะครับ ดึงเข้ามาตึงหน่อยนะครับแบบนี้ นะครับก็ไม่ได้ตึงมากตึงแบบพอดีพอดีนะครับพอเราจะยิงอะไรต่างๆแล้วก็ค่อยเหยียบลง มีลูกค้าเอาไปล่ากลางคืนนะครับติดเลเซอร์โอ้โหแกยิงเยอะเกินนะครับ ลิโตน นกเลยแหละเห็นแล้วนะฮะ นี่ฮะ โดนกลางตลอดเลยครับพี่จุดกลางเป๊ะๆๆนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดด้านนู้นแล้วก็ทำเป็น2กล้องลองดูนะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เชี่ยวชาญสักเท่าไหร่เรื่องกล้อง เอาแต่ถ่ายทำเราบ้านๆนี่แหละถ่ายโทรศัพท์ถ่ายอะไรต่างๆก็ยิงไปเรื่อยนะฮะ เหยียบ เดี๋ยวนัดนี้ยิงไอ้ตัวไกลนะครับ40 เมตรนะฮะตัวแดงๆนู่นเลยพี่ เนี่ยฮะ ก็โดนนะครับโดนทุกนัดเลยตั้งแต่ยิงมา เอาลูกมาเยอะเกิน ใส่ลูกนะครับดึงเข้าไป เอาลูกกระสุนนะครับใส่ในผ้ารองตรงกลางแล้วก็ดึงเข้ามาเสียบที่ไกปืนจะอยู่โทษนะไกปืนอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะเรากดแล้วมันจะอ้าออกเท่านั้นเองนะครับ สั่นแล้วคุณพี่เอ้ย ได้เวลาแล้ว <laughs> โอเคนะครับ โอ้โห โดนกลางเป้าเลยครับคุณพี่นะครับ ถ้าเป็นเป้าสักลูกมะนาวก็ถูก นะครับ ถูกบ่อยนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเกิน 20 นัดนะครับที่ยิงไป ถือว่าแม่นอยู่ ตัวปืนนะครับคุณพี่ลองดูหลายๆคลิปผมโปรเท่าไหร่ผมโปรนะครับ ผมโปรตัวปืนเหลือ 1,700 เอาลดให้ราคาเลยพี่ตัวแต่ว่าตัวปืนมีอะไรบ้างก็มีตัว ยางแบบนี้ให้2ชุดนะครับ แล้วก็มีลูกกระสุนเป็นลูกเหล็กเลยเป็นลูกเหล็ก9มิล อยู่100 นัดนะครับ แล้วก็ติดขากล้องติดขาสโคปแบบนี้ให้นะครับ โปรก็คือ 1,700 นะครับ ส่วนจะเอาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้างตัวนี้ผมมีเลเซอร์นะเลเซอร์เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวมันจะไปถ่ายด้านในให้ ตัวเลเซอร์โปรเหลือ 2,000 นะครับ บวกเข้าไป 300 นะครับ เหยียบ แต่กล้องตัวนี้ไม่มีนะครับเอาไปเอากล้องตัวอื่นเอาพี่มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะฮะ นะครับ โอ้มันดี เป็นคลิปแรกที่ เทสไกลๆนะครับ ไกลสุดแล้วตั้งแต่ยิงมานะครับ หมายว่าไกลๆแล้วก็ยิงต่อเนื่องด้วยนะฮะ ยิงหลายนัด น่าจะ20กว่านะครับ นะครับ ดังดีจัง <laughs> ทนดีนะตัวยางนะครับ ตัวยางสีส้มแล้วก็ยางมันก็ทนอยู่แล้วนะพี่แต่ว่าที่ทนก็คือตัวผ้ารองที่ติดยี่ห้อที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ทนสุดละนะครับ ดังอะไรแคลก <laughs> ไปเหยียบอะไร นะครับ โอ้ จะคุยไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ช่วงชัก70เซนครับตัวที่ผมใช้อยู่มียางให้2มีลูกให้ โปร 1,700 ครับเบอร์โทรผมจดทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะ อะไรมากพี่จะยิงให้ดูนะครับเห็นมัน เต็มยศดีมันมีขาทรายเพิ่มมานะไม่เคยใช้เหมือนกัน ผมเกิดมาก็ นะครับ วันนี้วันแรกนะครับ ที่เคยใช้ตัวขาล็อกตัวนี้นะฮะ ก็นิ่งขึ้นพี่ <laughs> มีขาช่วยนะครับมันก็บู๊ดีมันก็เท่ดีเหมือนกันเนาะ นะครับ แล้วก็ติดด้วยกล้องนะครับ ก็ซื้อประมาณพันกลางๆซื้อในเน็ตแล้วกันพี่ผมไม่มีนะครับ เอามาช่วยเล็งก่อน แต่จะให้รู้ว่า ตัวปืนฮะตัวปืนแม่นมาก นะครับตัวปืนนี่ไปมุมเดียวตลอดเลยไปมุมเดิมๆเดิมๆเดิมนะครับ ก็แม่นแต่ว่า มองเห็นไหมครับ น้ำหนักตัวปืนแล้วก็ตัวยางถ้าไม่มีกล้องไม่มีตัวขานะครับ อยู่ที่ประมาณ1โล7ขีดโลกับ7ขีด นะครับ ใส่ขาไปแล้วใส่กล้องกล้องตัวนี้อยู่น่าจะประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ ตัวขาด้วยน่าจะประมาณ2ขีดได้มั้ง ใส่ลูกครับ ใส่ลูกแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบ ใช้เท้าเหยียบนะครับ เพราะว่ามันขึ้นด้วยมือไม่ได้พี่ยางมันแข็งมากมันจะแรงกว่าหนังกระติกมือนะครับ หลายเท่านะครับ หลายเท่ามาก เพราะว่ายางมันแข็งมาก แล้วก็ใช้ตัวไกทางปล่อยลูกกระสุน ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ ในร้านผมก็มีไม้สักกับมีไม้ประดู่ให้เลือกนะครับทรงเดียวกันนี่แหละนะครับแล้วแต่ชื่นชอบราคาเดียวกัน 1,700 ยิงไปอีกครับ นะครับ ยิงระดับนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะพี่นะครับ แล้วก็เอาไว้ไล่สุนัขไล่เลงต่างนะที่เราต้องการไล่นะครับ ใช้ลูก ถ้าเราไล่นะครับ ผมแนะนำก็คือใช้ลูกแก้วแบบนี้ลูกแก้ว 12 มิล หาซื้อใน Lazada นะพี่ใน Shopee ทั่วๆไปครับในร้านเน็ตต่างๆเยอะแยะเลยตัวลูกกระสุนนะครับ เอาไว้ไล่ถ้าล่าก็คือถ้าลูกแก้วนี่ก็นะครับ ถ้าเป็นสัตว์ไม่ใหญ่มากเนี่ยมันได้หมดนะครับ แต่ถ้าสัตว์ใหญ่เราก็ควรจะเอาเป็นลูกเหล็กนะครับ8 มิลขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ8 มิล 9 มิล 10 มิล 12 มิลนะครับ เอาไว้ตัวใหญ่ๆหน่อยต่างๆเหยียบนะครับยิงเล่นๆไปก่อนนะพี่ยิงเยอะจริงนะครับ แม่นจริง ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านบนให้นะครับ 0980898688 สนใจก็ติดต่อเข้ามาพี่นะฮะนะครับ ว่าจะยิงให้ผิดแล้วก็จะจบ <laughs> มันไม่ผิดนะพี่มันก็ยังสนุกดีก็อยากจะถ่ายให้ดูค่ายของผมลูกค้านะครับ เก่าๆที่ชื่นชมแรงต่างก็คือเรายิงจริงๆนะเรายิงเยอะมากเรายิงให้ดูก็คือเราใช้ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไกปืนนะครับ ตัวยางผมใช้ตัวเดียวกันหมด ตัวรางเหล็ก ตัวง่าม ตัวพันท้ายมันก็เหมือนกันนะฮะแตกต่างกันอาจจะเรื่องพัดเรื่องทรงมันกำคอร่องแก้มร่องนิ้วนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องมือสอดอะไรต่างๆนะครับ อย่างเงี้ยสมมติเรายิงไกลๆเราจะยิงใกล้ๆอย่างเงี้ยเราต้องเล็งลงนะครับเล็งให้มันต่ำกว่าเพราะลูกมันจะข้ามนะครับเดี๋ยวระยะตัวแดงผมก็จะเล็งลงอยู่ประมาณครึ่งคืบนะฮะอย่างเงี้ยฮะเราต้องเล็งลงเพราะลูกมันจะข้ามนะครับ เพราะว่านี่ผมตั้งระยะประมาณ 35 เมตรเนี่ยมันลูกจะโค้งลงไปหาพอดีนะครับ ก็อยู่ที่เราตั้งเดี๋ยวผมยิงไอ้ตัวไกลแล้วกันนะครับ เหลืออีก4 นัดในมือนะฮะถ้าผิดก็จะพอละโดนครับโดนเหมือนเดิมนะครับโอ้หนังพลาสติกนี่มันแน่นอนจริงนะครับเหยียบปกติสมัยแต่ก่อนก็มีแต่ขึ้นในมือนะครับ ผมใช้ยางมาม่าแต่ก่อนถ้าสมัยแต่ก่อนที่รีวิวดีๆนะครับ อีก2 นัดครับยิง2 นัดนี้ก็จะไปแล้วเดี๋ยวไปถ่ายทำให้ไปเดี๋ยวพาไปดูตัวปืนนะครับรูปทรงต่างๆนะครับ เอาไกลนะเอาตัวเป้าไกลสุดเลยนะครับ นะฮะ น่าจะประมาณ40เมตรไม่40ก็ ควรจะ40นะแต่ถึงนี่10เมตร20เมตร30เมตรนะฮะ40นะครับใส่ลูกนะครับ เอาตัวเป้าเดิมนะฮะเป้าไอ้ ตัวหม้อเนี่ยนะฮะ โอเค ดูไม้แป๊บนึง16 นาทีเลยยิงคลิปนี้ <laughs> นะครับคุณพี่ขี้เกียจดูก็รีข้ามเอานะครับ ผมว่าง ไม่รู้คุณพี่จะว่างเหมือนผมไหม เนี่ยบรรยากาศ ตัวหนังสติ๊กนะครับที่ผมคลิปนี้ผมยิงไกลนะฮะยิงไกลแล้วก็ยิงหลายนัดมากนะครับไม่ได้นับ น่าจะ40นัดได้มั้งก็โดนทุกนัดตั้งแต่ยิงมานะครับ อยากจุดประสงค์ให้ดูก็คือเรื่องตัวปืนนะฮะตัวค่ายผมทำ ไม่ว่าจะเป็นตัวง่าม นะลบเหลี่ยมขัดมุมหมดแล้วก็มีตัวรางด้วยตัวรางเหล็กกับวันนั้นมันจะฟิตพอดีพี่ตัวยี่ห้อนี้นะใช้ตัวอื่นมันจะหลวมบางตัวก็ฟิตเกินแล้วเหยียบไม่ไปนะครับต้องเป็นยี่ห้อด้วย ตัวกล้องนะครับ หากล้อง red dot หาอะไรอุปกรณ์ต่างๆมาติดตั้งได้นะครับซื้อในเน็ตเลยพี่นะฮะตัวปืนแม่นคุณพี่หากล้องเข้ามาติดผมมีขาให้ เริ่มต้นก็ประมาณ300นะครับ600 500อยู่ประมาณนี้นะส่วนจะเอาเลเซอร์นะครับผมมีเลเซอร์นะครับ โปร 2,000 มีปืนด้วยมีเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้ด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ยิงให้ดู พอดีจับกล้องมันมีตัวขาทรายเดิมอยู่นะครับก็เลย เอาลองดูหน่อยแล้วกันอย่างนี้นะฮะ ได้มา300คุณพี่ <laughs> เดี๋ยวอาจจะถ่ายลงให้ดูนะครับคุณพี่นะฮะอยู่ใน เพจอยู่ในกลุ่ม ก็ถือว่าเป็นโอนะพี่นะครับเท่านี้จะเอาเท่าไหร่นะตัวปืนหนังสติ๊กแล้วถูกกฎหมายด้วยนะครับระยะผมทำอยู่70เซนนะครับ ช่วงชักยาวโดยรวมอยู่ที่เมตร 10 1 เมตร 10โอเคนะฮะเดี๋ยว ตัวปืน โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเดี๋ยวผมขอ stop ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับขากล้องออกจากขากล้องแป๊บครับโอเค ประมาณนี้ ผมใช้กำคอล่องแก้มนะครับเป็นไม้สักทรงนี้นะครับ ก็ยึดก็โอเคนะพี่นะฮะตัวเป้า แล้วก็ ด้านนี้ไปดูไป ไม่ได้รีวิวนานเลยนะครับน่าจะ หลายวันเลยแหละนะครับประมาณอาทิตย์ได้มั้ง ด้านนี้เป็นตัวทรงมือสอดแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นทรงมือสอดก็อาจจะเป็นไม้สักไม้ประดู่ด้วยนะครับ ไปดู ทรงนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วกำคอเรียบๆอะไรต่างๆด้านนี้นะครับประกอบเสร็จ ของผมได้อย่างก็คือสั่งแล้วก็ส่งได้เลยวันต่อวันเลยพี่นะครับ ส่งได้เลยนะครับตัวอุปกรณ์มีทั้ง โอเคคร่าวๆไปก่อนก็คือประมาณนี้นะฮะส่วนเบอร์โทรของผมนะครับพี่ เนี่ยแคปหน้าจอเลยก็ได้ครับ 0980898688 นะครับ ลุงจดไม่ทันนะช้าๆหน่อยนะฮะ 0980898688 ทักไลน์มาครับพี่หรือว่าจะโทรเข้ามาเลยก็ได้ผมโปรนะครับตัวปืนโปรนี้ผมลดให้ 1,700 นะครับ โปรวันนี้ วันที่เท่าไหร่วันที่3นะครับ ผมมีทรง ตัวนี้เป็นตัว มือสอดเป็นไม้สักไม้สักเหมือนตัวที่ผมรีวิวเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นคนละทรงทรงนี้ก็สวยนะครับชอบความแข็งแรงมากหน่อยก็เป็นไม้ประดู่ทรงนี้ อันนี้เป็นไม้ประดู่ เนี่ยตัวมือถ้าชอบมือสอดก็คือ2ตัวนี้ช่วงชัก70ตัวเดียวตัวยางนะครับตัวไกปืน ตัวขาต่างๆผมใช้ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับมียางให้2ชุด ส่วนตัวที่ผมรีวิวก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับเป็นทรง กำคอล่องแก้มที่จับเรียบๆเบอร์3ตัวนี้เลยนะครับถ้าชอบไม้ประดู่ก็เล่นตัวนี้ครับเป็นบล็อกเป็นทรงเดียวกันพี่น้ำหนักต่างประมาณขีดนึงก็หนักกว่า นะครับก็จะเป็นไม้ประดู่ตัวนี้เบอร์4เชือกเบอร์4นะครับด้านนี้ก็เป็นทรงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเบอร์5แล้วก็มีตัวเบอร์6เบอร์6นี่น่าจะเป็น เดี๋ยวผมหาตัวสักตัวไม่ได้ออกมาลืมวางประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นเบอร์6แล้วกันนะครับเป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับตัวไม้ประดู่นะครับกำคอล่องนิ้วทรงก็จะต่างประมาณนี้นะครับถ้าชอบล่องนิ้วก็เล่นตัวนี้นะครับเป็นเบอร์6แล้วกันไม่ได้เขียนเบอร์นะครับมีหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มี นะครับเนี่ยด้านนี้จะมีแต่ไม้ประดู่ทั้งหมดเลยที่เห็นนะครับ โอเคทักไลน์เข้ามาเลยมาเลือกเอาผมโปร 1,700 นะครับคุณพี่จะเอาเลเซอร์แสงเขียวนะผมลดให้เลยนะครับเป็น 2,000 รวมส่งนะครับ ส่วนปลายทางก็ ต่างกัน200นะครับ จะโอนเลยก็ คือลดให้ 2,000 จะเอาปลายทางก็เป็น 2,200 รวมเลเซอร์นะครับจะเอาตัวปืนก็เป็น 1,700 ปลายทางก็ 1,900 โอเคผมล่ำลาแล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่า ผมอยากให้รู้ก็คือเรื่องตัวปืนนะฮะมันแม่นจริงนะครับเสร็จแล้วเราไปหาอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลเซอร์อย่างเงี้ยนะครับ ยังติดไหมไม่ได้เปิดนานละ ยังติดอยู่ไหม เราจะติดด้วยเลเซอร์อย่างนี้ก็ได้เลเซอร์ที่ผมโปรนะครับ ก็คือ เป็น 2,000 เลยรวมกับตัวปืนโปรให้นะครับบวก300เลยนะครับคุณพี่ซื้อปลีกก็ยังเป็น500ด้วยนะฮะ โอเคมีทรงประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปทวนดูตัว ชุดเมื่อกี้นะครับ ก็มาแม่นถือว่า ยิ่งในกระถือนะฮะ คือหน้าที่แต่ละตัวนะที่ผมยิงไปผมนั่งนึกไปก็คือหน้าที่แต่ละตัวเนี่ยก็จะสำคัญมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องรางเนี่ยนะเราต้องฟิตพอดีพอดีเลยแล้วก็ตัวยางนะครับตัวผ้ารองถ้าผ้ารองยี่ห้อไม่ดีนะครับไอตัวที่รุ่นเก่าๆผมมาเนี่ยขาด ยิงได้ไม่ขนาดนี้นะยิง20นัดนี่ไปหมดขาดหมดอันนี้ผมยิงตั้งนานแล้วนะครับตัวง่ามตัวยางต่างๆลื่นดี ขาทรายผมก็ขอบพระคุณนะฮะกับลูกค้าที่ขายต่อได้300นะครับคุณพี่ก็ลองดูทั่วๆไปเอา นะตัวขาทรายผมไม่มีนะครับผมเอามาติดตั้งเล่นๆ แล้วก็โอเคติดด้วยกล้องนะครับประมาณพันกลางๆนะครับหาซื้อในเน็ตเอา นะครับผมไม่มีกล้องนะครับ หรือจะให้ผมสั่งให้ก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือจะใช้กล้องใช้เลเซอร์ทั่วๆไปพี่นะครับอันดับแรกก็เรื่องตัวปืนก่อนเถอะพี่ เนี่ยตัวที่ผมรีวิว โอเคผมขอบพระคุณครับนะฮะกับระยะนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ30กว่าเมตร35เมตรแล้วก็เป้าแดงนู่นนะครับถัดไปอีก40เมตร ยิงก็ยิงเยอะเหมือนกันนะครับแล้วลูกก็ยังเป็นลูกแก้วเองนะครับก็ถือว่าแม่นแล้วแหละ ขอบพระคุณครับนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถ่ายทำนานด้วย <laughs> ไปเก็บกดอะไรมาขอบพระคุณครับ